แก๊งนางฟ้า ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่ บ่แม่นดาวไก่น้อยอยู่เทิงฟ้าเด้พี่น้อง <laughs> แก๊งดาวลูกไก่ของสุดยอดหมอลำเพชรลำเพลินน่ะนะ <laughs> พ่อผู้ใหญ่บ้านเจ้าของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เพิ่นได้ปล่อยดาวลูกไก่ออกมาช่วงท้ายฤดูกาล <laughs> เพิ่นได้ปล่อยดาวลูกไก่ออกมาหกตัว กำลังฮ้องจิ๊บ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  กำลังเป็นตาฮักนะ <laughs> ก่อนสิเว้าถึงดาวลูกไก่กะ สวัสดีทักทาย FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สวัสดี FC หมอลำเพชรลำเพลิน ก็สวัสดี FC นางเอกน้อยน้องมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน ดาวลูกไก่พี่น้อง ดาวลูกไก่ หกทีมดาวลูกไก่ของหมอลำเพชรลำเพลิน พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพิ่นได้ปล่อยของออกมา ปล่อยดาวลูกไก่ออกมา ช่วงท้ายฤดูกาลก่อนจะปิดฤดูกาล ดาวลูกไก่มีผู้ใดแน่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับหกดาวลูกไก่กำลังฮ้องจิบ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  <laughs> คนที่หนึ่งบ่แม่นผู้ใดพี่น้อง นั่นก็คือหัวหน้าน้อย หัวหน้าน้อย น้องนีน่า น้องนีน่า อภัสรา นามวงศา เพชรลำเพลิน หน้าตากำลังน่ารักพี่น้อง อายุแค่ 11 ปี แค่ 11 ขวบแค่นั้น แต่ว่าความสามารถและหน้าตานี่กำลังจิ้มลิ้ม กำลังฮ้องจิบจิบ เว้าง่ายซะ <laughs> กำลังเป็นตาฮักตาอ้อตาแอะน่ะนะ น้องนีน่า เพิ่นเป็นหัวหน้าน้อย เป็นลูกสาวพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับแม่พรอภิรดี
ว้าว
เป็นลูกสาวหล้า เป็นลูกสาวหล้าของผู้นำทีมงาน แล้วก็เป็นน้องหล้าของหกดาวลูกไก่นำ <laughs> ในคนที่หนึ่ง ดาวลูกไก่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็ไล่เลี่ยกันพี่น้อง ตัวที่สองดาวลูกไก่ของหมอลำเพชรลำเพลิน กำลังเป็นตาฮักคือกันนี่ก็ได้ อายุแค่ 13 ขวบ น้องไพลินเพชรลำเพลิน น้องไพลินเพชรลำเพลินนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง หน้าตาน่ารัก ขี้ดื้อพร้อม <laughs> ขี้ดื้อ <laughs> ขี้ดื้อนำแน่ มากด้วยความสามารถ อันนี้คือดาวลูกไก่ แล้วก็มาทำความรู้จักอีกกับดาวลูกไก่ตัวที่สาม ตัวที่สี่ <clears throat> นั่นก็คือ คู่แฝดหมอลำเพชรลำเพลิน เพิ่นเป็นแฝดกันพี่น้อง นางเอกน้อยกำลังเป็นตาฮัก กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ ตะอ้อตะแอะ น้องเนเน่ ณัฐธิชาพร เพชรลำเพลิน อันนี้ดาวลูกไก่ตัวที่สาม <laughs> เป็นนางเอกในเรื่องแก้วหน้าม้า เป็นมณีรัตนา เพิ่นก้าวขึ้นมาเป็นดาวลูกไก่ของหมอลำเพชรลำเพลิน เป็นคู่แฝดกับดาวลูกไก่ตัวที่ 4 นั่นก็คือ น้องเนอเนิร์ด ณัฐธิดาพร เพชรลำเพลิน คือคู่แฝดดาวลูกไก่คู่นี้พี่น้อง น่ารัก ไปคนละแบบ <laughs> ไปคนละแบบแต่ว่าน่ารัก <laughs> กำลังฮ้องจิบจิบ กำลังน่าฮักทั้งคู่เลยพี่น้อง ดาวลูกไก่คู่แฝดหมอลำเพชรลำเพลิน กำลังเป็นตาฮักตาอ้อตาแอะ น้องเนเน่ ณัฐธิชาพร น้องเนอเนิร์ด ณัฐธิดาพร คู่แฝดดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน ผ่านไปแล้วสี่โตดาวลูกไก่ของหมอลำเพชรลำเพลิน มาพบกับดาวลูกไก่ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 อันนี้เป็นดาวลูกไก่ เป็นสองเสี่ยว <laughs> สองเสี่ยวดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน นั่นก็คือ น้องเพลงพิณเพชรลำเพลิน อายุ 17 ปี อายุ 17 ปี น้องเพลงพิณเพชรลำเพลิน กำลังเป็นสาวส่ำน้อย กำลังเป็นตาฮัก เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกับนางเอกน้อยแก้มซาลาเปา ดาวลูกไก่แก้มซาลาเปา นั่นก็คือน้องหมิว ณัฐพรเพชรลำเพลิน ลูกสาวหล่าข่อยพี่น้อง <laughs> น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลิน เพิ่นเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกัน เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน อายุ 17 ปีเท่ากัน มาเบิ่งอายุพี่น้อง อายุ โอ้ย แต่มันลิ้นพันกันไว คันข่อยเว้าไว <laughs> ก็คืออายุไล่เลี่ยกันเลย อายุไล่เลี่ยกันเลย ก็คืออายุน้องนีน่าก็ 17 เอ้ย 11 ปีเนาะ 11 ปี น้องไพลินก็ 13 ปี น้องเนเน่ น้องเนเนิร์ด 15 ปี น้องเพลงพิณ น้องหมิวณัฐพร อายุ 17 ปี กำลังเป็นตาฮัก นี่แหละเพิ่นถึงปล่อยของ ปล่อยดาวลูกไก่ออกมาฮ้องจิบจิบจิบหน้าเวที กำลังเจียวจ้าว กำลังฮ้องจิบจิบหน้าเวที เป็นตาฮัก เป็นตาเบิ่งน่ะนะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปล่อยดาวลูกไก่ออกมา ให้พี่น้อง FC หมอลำทั่วประเทศ หรือว่า FC ทั่วโลกเลย ว่าดาวลูกไก่กำลังเป็นตาฮัก กำลังฮ้องเจียวจ้าวหน้าเวทีให้กัน ให้ได้เบิ่งนะ ปีหน้า ปีหน้าพี่น้อง เพิ่นสิมีปล่อยของหยังออกมาเนี่ย ทีมงานแก๊งนางฟ้าดาวลูกไก่หกตัวนี่สิรวมตัวกันบ่ นั่นนะ <laughs> จะรวมตัวกันอีกไหม ฤดูกาลที่ 5 ฤดูกาลที่ 5 จะรวมตัวกันอีกไหม เพราะว่า อีกบ่ดน อีกไม่นานก็จะปิดฤดูกาลแล้ว จะมีใครอยู่กับวงหมอลำเพชรลำเพลินไหม จะมีใครไปไหม แต่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ทั้งหกคน ดาวลูกไก่กำลังฮ้องจิบจิบ กำลังแตกแซวๆ หน้าเวทีอยู่ กับเป็นตาเบิ่งน่ะนะ กำลังเป็นตาเบิ่ง <laughs> นี่แหละพี่น้อง หกดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน ที่ผู้บริหารทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นปล่อยของออกมาช่วงท้าย ก็ฝากพี่น้อง ฝากติดตามทีมดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน ฝากติดตามหมอลำเพชรลำเพลิน ฤดูกาลที่ 5 เพิ่นจะปล่อยของอิหยังออกมาอีก คอยติดตามตอนต่อไป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วน มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลิน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ก็คอยติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับหมอลำเพชรลำเพลิน เกี่ยวกับดาวลูกไก่หมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ